สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้วกับนาฬิกาเรายังไม่เลิก หวังกับนาฬิกานะ เพราะว่าเราชอบนะครับ สีมันสวยอะผมชอบแล้วก็เพิ่งได้บิดมาใหม่นะครับ เป็น Gear Needle นะ ยังไม่ใช่ Under Needle นะ เพราะว่า Under Needle มันอยู่ใน Golem Rock ส่วนบิดอะไรนะ LO Low Off อยู่ใน Wizard Arc ซึ่งผมไม่มีทั้งสองตัว โอเค แล้วก็วันนี้จะมาบวกกับ Phoenix Wing ลองดูสัก ใครถึง 10 แต้มก่อนชนะไป ง่ายๆเลย 10 แต้มนะฮะ
กด Subscribe หรือยังนะ กด Subscribe หรือยัง กดให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้นะ clock mirage 455 GN กับ Phoenix Wing 360 คลิกนะครับ ไป 10 คะแนน อ่ะ 10 คะแนนหรือ 10 ตา 10 ตาก็ได้ที่ทุวัน ตาแรกโดนอีกแล้ว ตาแรกโดนอีกแล้ว 2-0 นับให้ด้วยนะเผื่อลืม ตาที่ 1 2-0 ต่อไป ตาที่ 2เฮ้ยถ้าแบบนี้มันต้องสู้ได้สิวะ ตาที่ 1ล้มไปซะ เรียบร้อย ตาที่ 2 2-1 1 และ 2 โอเค 2-1 มันต้องเป็น 1-2 สิ 1-2 ตาที่ 3โอ้ ตาที่ 3 ตาที่ 3เป็น 4-1 อ่ะ 4-1 4-1 ต้องปั่นยังไง ปั่นให้มันโค้งๆอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค แล้วก็ โอเค ตาที่ 3 4-1 ต่อไปตาที่ 4โอ้ ลงสะตรงเลย 6 6 1เวรในกรรม จะได้กลับมาเกิดไหมเดี๋ยวนะ ตาที่4 6 1ต่อไปตาที่5โอ้ แตกอีกแล้ว ตาที่5เป็น8 1ทำไมวะเพื่อน สงสัยต้องปั่นใหม่แล้ว โอเคตาที่5 8 1ต่อไปต้องเอา Phoenix Wing ลงก่อนมั่ง ตาที่6โอ้โห ลงก่อนลงหลังก็โดน ตาที่6เป็น11ตอนนี้มัน11ไปซะแล้ว ปั่นยังไงปั่นยังไงดี11 10ตาที่6ไปแล้ว11อ่ะ ตาที่7ตอนนี้เขาพยายามจะไม่ให้โดน โดนแรงมากโดนแรงมาก โอเคเป็น ตาที่7เป็น10-2โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว ตาที่7คือ10-2ไป โอ้ ตาที่8 12 2 12 2แล้วนะ อุตส่าห์ปั่นโค้งแล้วนะ ตาที่8 12 2แล้วต่อไปตาที่9ไป โอ้ย Extreme จึบ ตาที่9เป็น15-2โอ้เวรในกรรม ตาที่10นะครับ จะชนะไหม เมื่อกี้ air hit ด้วยนะ แต่ว่า โอเค เอ้ย สู้เขา ตาที่10เป็น 15-3 จบ อันนี้15แต้ม อันนี้3แต้ม ว้า มาคลิปมันสั้น ต่ออีกสักตัวก็น่าจะเป็น Dunbuster Stock Combo 160A กับ นั่นแหละ clock mirage ถ้ามันปั่นพร้อมกันเลยจะเป็นยังไง ที่ทุวัน โอ้ อันนี้คือปั่นพร้อมกัน ตาที่1 1 0 1 0นี่คือปั่นพร้อมกันนะ ปั่นพร้อมกัน ต่อไป ตาที่2ปั่นพร้อมกัน โอ้ ตาที่2 2 0ตาที่2แล้วนะ ปั่นพร้อมกัน ปั่นพร้อมกัน ทำไมมัน แสดงว่าอันนี้มันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ ปั่นพร้อมกัน ต่อไปตาที่3 3 0ตาที่3 3 0เพราะอะไร ถ้าปั่นไม่พร้อมมันจะเป็นยังไง ปั่นไม่พร้อมก็จะแรงทั้งคู่ใช่ไหม ลองปั่นไม่พร้อมดูตาที่4โอ้ย โอเค 4 0นี่ปั่นไม่พร้อมกันเลยนะ แต่ก็ยังได้แค่1อยู่ดี ตาที่4 4 0ต่อไปตาที่5ชนเบส ชนเบส โอเค 5 0ว่ะ โอ้เนี่ยจะเชื่อ ตาที่5ของดันบัสเตอร์นะครับ กับ clock mirage เอาไปเป็นตาที่6 อันนี้ถือว่าแอร์ไหม แอร์แล้วกัน ตาที่6เอาใหม่ เพื่อ clock mirage ของเราว้า โอเค ตาที่6โอ้ 6-0 6-0ตาที่6เป็น 6-0ยังชนะ spin อยู่นะ โอเคยังชนะ spin อยู่สำหรับ clock mirage ต่อไปตาที่7โอ้โอ้โอ้ โอ้ 7-0แฮะ ตาที่7เป็น 7-0ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ ต่อไปเป็นตาที่8ก็ยัง 8-0 อยู่ ตาที่8 8-0 สงสัยอันนี้มันหนาเกินไปไม่ได้ไปตัด ratchet เขามั้ง ตาที่9 9-0แฮะ ตาที่9 9-0ต่อไปตาที่10ตาสุดท้ายนะครับ โอเค มันก็ โอ้มันก็เอ้ากลายเป็นงั้นไป กลายเป็น 11-0 ซะงั้น โอ้จริงเหรอกินเรียบแท้แน่ ไม่อยากจะเชื่อเลย ก็ คร่าวๆสำหรับคลิปวันนี้ เหลือ12เอง มีใครอยากดูตัวไหนอีก Phoenix Wind นี่รู้สึกจะ10กว่าต่อ15 ต่อ 2ใช่ไหม แต่อันนี้โดนไป 11-0 นะ คมเบสมันต่างกันหรือเปล่าหรือว่าผมปล่อยช้าปล่อยเร็วก็อีกเรื่องหนึ่ง โอเคต่อมาน่าจะเป็นตัว ที่ทุกคนไม่ค่อยเล่นเดี๋ยวนะ ผมจะหาตัวไหนดีเนาะ จะไปเอาเปกัสซัส เปกัสซัสเขาเล่น combo อะไรกันตอนนี้ เนี่ยเปลี่ยนเป็นเปกัสซัส อันนี้เป็นของโซอีคลิปใส่ไปก่อน ไม่น่ามีอะไรแตกต่างแล้วก็ บวกกับ หาตัว ratchet กันนะ360และบิด เป็นบิด แฟลต อันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะที่จะลอง มาตาที่หนึ่ง เปกัสซัสอะไรวะโซ เปกัสซัส ดี เปกัสซัสก็ดีแล้วก็360แฟลตนะครับไป ตาที่หนึ่ง ก็ตีแรงอยู่นะแต่ว่า ถ้าตีไม่ออกก็คือไม่ออกอ่ะ โอเค ตาที่หนึ่ง 1-0โยนไปเหมือนเดิมชุบ ต่อไปตาที่สอง โอ้ โหดมาก ตาที่สองเป็น2-1ตัวแรกขาดครึ่ง ยังโหด รัดเช็ดเริ่มจะ รวมแล้วนะ ตาที่สองเป็น2-1นะครับ ตาที่สาม โอ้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  ถ้าชนกันแบบนี้เป็น finish 2 เท่า ถ้าชนกันแบบนี้ตรงๆไงก็แพ้ ตาที่สี่ โอ้ก็ชนได้อยู่โอ้แต่ว่า โอเค เป็น 3-2 ใช่ไหมใช่ 3-2 ตาที่ 4เป็น 3-2ตาที่ 5 ที่ทุกวัน โอ้ยโอ้ยเกือบไปโอ้ยเกือบไป4-2 ตาที่ 5เป็น 4-2 5 ตาไปแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วตาที่ 5เป็น 4-2 นะครับ ซ้อมไว้เยอะ ตาที่ 6โอ้ย ถ้าทนได้มันก็ทนได้อะแต่ถ้ามันทนไม่ได้มันก็แตกไปเลยนะ 4-2 ใช่ไหม 5-2 ตาที่ 6เป็น 5-2 ต่อไปเป็นตาที่ 7นะครับ ที่ทวน โอ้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  น่าจะแพ้อยู่ไม่กี่ตัวแพ้สายตีล้วนๆนี่แหละ นอกนั้นก็เบิร์ดเพราะว่าไปโดนลาย extreme เมื่อกี้ 5-2 ใช่ไหม เฮ้ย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  โอเค 6-2 ตาที่ 7เป็น 6-2 ตาที่ 7ไปแล้ว ต่อไปเป็นตาที่ 8 ที่ทวน คือมันควงตีได้แค่ทีเดียวเองไอตัวเบกษัตริย์ โอเค เป็น 7-2 ตาที่ 8เป็น 7-2 ต่อไปตาที่ 9 ที่ทวน โอ้เหมือนจะล้มแต่พอมาตีปุ๊บก็คือกลับมาตรงเหมือนเดิม ตาที่9เป็น 8-2 นับถูกปะวะ ใช่ไหม 8-2 ไหมไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังอ้าวตาสุดท้ายไป โอ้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 อย่างวิ่งอ่ะ โอ้ เบิร์ดก่อนนะครับ ก็กลายเป็น10 ต่อ 8-4นะ เพราะว่าตะเกียตัวแตกก่อนนะเดี๋ยวไปย้อนภาพดูก็ได้ โอเคดูจากย้อนภาพแล้วมันต้อง เกิดการ burst ก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยไปหยุดนะฉะนั้นเป็น8-4งั้นวันนี้นะครับที่เราไปเจอ คนอื่นมา สรุปคร่าวๆเจอสายตี Phoenix Wing แพ้อันเนี้ยแพ้ แล้วก็เจอ ดันบัสเตอร์แต่มันเป็น stock combo แล้วผมอาจจะปั่นไม่ดี ชนะไป 11-0 ต่อมาก็เจอกับม้า มันพอมันตัวขนาดชนกันได้อะ ฉะนั้นไอเนี่ย ก็เลยชนะเยอะหน่อยก็เป็น8-4นะครับโอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะไปแล้วล่ะมาทดลองบิดเล่นๆนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย clock mirage